เอาขออนุญาตลงคลิป ในเวทานา
ทั้งคู่เลย
เอาทั้งคู่ก็ได้ มันได้สบายใจ
เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะ
อาจารย์เล็กน้ำมนต์เดือดเลยนะ ก็จะอาบตอนเที่ยงตรงอ่ะ ร้อนไหมล่ะ <laughs> ร้อนเลย เนี่ยเราอาบฟรีทุกคนอ่ะ ช่วยแล้วก็ช่วยฟรีอาบให้ฟรี เสื้อขาวดีอยู่แล้วนะไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ แต่เสื้อดำนี่ ขอหวยแม่ตะเคียนมันนะ นี่ดีอยู่แล้ว ชอบเล่นหวยไหมเนี่ย
ไม่ชอบ
เนี่ย
แต่ก็อยากถูกนะ
น่า
หนูก็อยากถูกนะ
ขอแม่ตะเคียนแม่ตะเคียน
ได้มีเงิน
นี่จะถูกหวยใช่ไหม
ใช่
ข้างหลังบ้านนึง เทพหวย
หนูขอแล้ว
ลูกชิ้นลูกชิ้น ชอบลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นหมู
อ๋อ
ลืมเอาลูกชิ้นหมูไปถวายท่านบ้าง
ค่ะ
นั่นน่ะท้าวกุมพันธ์หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอก หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกให้หวยแม่นให้หวยเก่งในหนังสือ
งวดนี้
ถูกกันเยอะแยะแล้ว
หนูไม่ได้เตรียมมาเนาะหนูไม่รู้ เดี๋ยวงวดหน้าหนูมาใหม่
เอาลูกชิ้นถวาย
ถวายท่าน
ถวายท่านสักพักหนึ่งแล้วค่อยลาไปกินให้หมดนะ
ค่ะ
เอารวยทั้งคู่นะ
ค่ะ
ดีแล้ว ว่า